สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาดูการเขียนโน้ต อยากให้เพื่อนๆฝึกเขียนโน้ตไปด้วยนะครับ เพราะว่าการเขียนเนี่ยจะช่วยให้เราจำตำแหน่งโน้ตได้ง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรม Excel ในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อโปรแกรมโน้ตโดยเฉพาะนะครับ ผมก็ใช้ Excel เขียนแม้ว่ามันจะช้านิดนึง อย่างเช่นเราเริ่มจากอันนี้คือโปรแกรม Excel ผมเปิดไว้แล้ว เราตีเส้น 5 เส้นก่อน อันนี้ก็ตีเส้นไว้แล้ว ต่อไปแล้วก็มาเขียนสัญลักษณ์ treble ก็คือใช้มือเขียนก็ได้ครับก็ใช้มือเขียนสัญลักษณ์ treble ตัวนี้ หลังจากนั้นโน้ตเราเขียนโต เราจะเริ่มต้นเขียนโตในโต โตก็ตรงนี้จะมีเส้น แล้วก็ตีเส้นสั้นๆไว้ก่อน ทีนี้เราใช้ลักษณะวงกลมมาทำเป็นตัวโน้ต อันนี้วงกลมนะครับ เราเปลี่ยนสีเป็นสีดำดีกว่านี่ก็เป็นสีดำนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีดำโน้ตจะเป็นสีดำนะครับ ทีนี้ลักษณะเราจะทำให้มันยาวๆนิดนึงโน้ตจะเป็นลักษณะยาวๆนิดนึงแล้วก็เอียงๆนิดนึงอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเล็กลงนิดนึงเป็นลักษณะตรงนี้ แล้วก็ตำแหน่งแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้คือโตนะครับ แล้วก็จะมีเส้นตัวนี้ยาวขึ้นนิดนึงแล้วก็มันจะมีเส้นขึ้นไปอย่างนี้เส้นตรงๆขึ้นไปตรงนี้ความยาวจะมีความยาว3ช่องนะครับ คือไตตัวได้เลยว่าความยาวคือ3ช่อง3ช่องแล้วก็เอาจาก insert shape แล้วก็เส้นตรงเอาเส้นตรงมาใส่นะครับ เส้นตรงก็เปลี่ยนสีก่อนก็ได้เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะแล้วก็เปลี่ยนเส้นตัวนี้เป็นสีดำ line color เราเปลี่ยนเป็นสีดำเส้นสีดำทีนี้เราก็มาใส่ไว้กับตรงกับโน้ตตัวนี้ แล้วก็ความยาวก็คือ3ช่อง อันนี้เริ่มจาก1ช่อง2ช่อง หนึ่งช่องสามช่อง ความยาวจะอยู่ ความยาวจะอยู่ตรงนี้ เพราะสามช่อง ความยาวสามช่อง หนึ่ง สอง สาม อ๋อ นี่เกินละ เกินละ ยาวเกินละ แล้วก็ลงมา ต้องอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ ความยาวอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็โด แล้วก็เร เรก็เอาสีดำตัวนี้ เราสามารถ copy ไอ้ดำๆ ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ copy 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 หลายๆ ตัวไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีเส้น แล้วก็เลือกไม่มีเส้นนะ แล้วก็ copy ไว้หลายๆ ตัวนะ แล้ว copy หลายๆ ตัวไว้ตัวนี้ ลักษณะตัวน่าจะใหญ่ไปนิดนึง ก็เล็กลงนิดนึง น่าจะประมาณเท่านี้ นี่เร เราก็จะมาใส่ที่ช่องนี้ ช่องนี้จะเป็นช่องเร เส้นยาวก็มา เส้นยาวก็มาเส้นหนึ่ง ใส่ไว้ตรงนี้ สอง สาม ครับ แล้วก็มีจะอยู่ตรงนี้ เส้น หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าใหญ่ไปแล้วก็สามารถให้มาย่อลง ให้มาเล็กลงได้ครับ ก็เขียนลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ